เดี๋ยวให้อาจารย์ซัยนุดดินได้กล่าว แสดงความรู้สึกนะที่มีต่อรั้วแห่งนี้นะครับแล้วก็สำหรับบุคลากรที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขนะในตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมาขอเรียนเชิญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ เรียน ประธานกรรมการสถานศึกษา ท่านผอ.กำนัน นะครับท่านเวลมา แล้วก็ รอง โรงเรียนสวนพระยาวิทยาและรองโรงเรียน นราสิกขาลัย และคณะครู บุคลากรทุกท่านครับ นะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนนะครับและฝ่ายบุคคลนะที่ได้จัด กิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็รู้สึกเศร้าๆมานะ ก่อนอื่นนะครับ <laughs> นะก็อยาก <coughs> อยากจะเล่านะครับ ไม่รู้พูดออก ก็มาอยู่ที่นี่นะฮะมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ปี ครับ ก็มาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด มิถุนายนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับสองห้า สองห้าสี่ สี่สี่นะครับ นะมาวันนั้น ก็มีนะคนที่คนที่ยังอยู่นะวันนี้นะครับวันนั้น นะก็มีอาจารย์นิเม อาจารย์ทิพวรรณและก็ อาจารย์โฉมอาจารย์โฉมนี้ย้ายมาจาก บางปอนะอ่าบางปอ นะครับตอนนี้เหลือสามท่านแล้วนอกนั้นก็ ครูใหม่หมดหมดเลยนะครับ ก็อยู่ที่นี่มีความสุขนะครับ นะ ท่าน นะ ผอ.อับดุลฮาลีนะครับก็เคยถาม ว่าจะย้าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าร้อง อ่ะโอเค เดี๋ยวเราร้องให้ด้วยกัน
สงสัยไม่จบแล้ววันนี้ ไม่รู้มันมันออกมาเองนะ ก็พอพอ นะพออับดุลฮาลีนะครับ ไปถามว่าจะย้าย ย้ายไปโรงเรียนตันยงมัดไหม นะแต่ แต่ผมนี่ อยู่ที่นี่นะครับ มีมีความสุข นะ ก็เลยไม่ได้ย้าย นะครับ ก็ คิดว่าต้องจบก่อนแล้วนะ ก็อยู่ที่นี่นะครับพวกเราก็ให้ความรัก นะ ให้ความรัก ใกล้ชิด นะ ก็เป็นห่วงใยนะให้ความห่วงใย จนเราไม่อยากไม่อยากจะย้าย นะครับ ดังนั้นถ้ามีอะไรผิดพลาด ทุกอย่างนะครับผมก็ต้องขอมาอัพ นะ แล้วก็ ถ้าโรงเรียนนะครับ มีอะไร จะให้ช่วยนะ หรือว่าแบ่งเบาภาระ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การให้ความรู้นักเรียนนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ วิชาชีพ หรือ กิจกรรมนะกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ นะก็ ยินดี นะ ไม่คิด นะก็คือยินดีบริการ ฟรีนะครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งสิ้นนะ ไม่ใช่ว่า จะมาเพราะอยากได้ตังค์นะก็คืออยากบริการ นะ ในเรื่องของช่างไฟ นะครับก็ วางวางไม่ต้องเชิญ นะวางไม่ต้องเชิญใครก็ได้ผมมาผมอาสา สุดท้ายก็ขอมาอัพ <coughs> มาอัพแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> นะสุดท้ายก็ขอขออวยพรนะครับดุอาให้ทุกท่าน นะมีร่างกายแข็งแรง สุขภาพ สมบูรณ์นะ ประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จมีความสุข ทั้งสถานที่ทำงานแล้วก็ ที่บ้าน นะครับ ก็คงคงจะคุยกับท่าน เท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคนะขอบคุณอาจารย์ซัยนุดดิน บินศาสตรานะครับ